สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่กุ๋ยนะคะ พี่กุ๋ยจะมา บอกข่าวดีสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาบ้าน โครงการที่อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ โครงการที่อยู่ติดถนนใหญ่ของหมู่บ้านประกายทองวิว โครงการนี้นะคะ โครงการนี้นะคะเปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านประกายทองวิว ดิเอมเมอรัล ชื่อว่าโครงการประกายทองดิเอมเมอรัลนะคะ เป็นโครงการอยู่ติดถนนใหญ่ ติดถนนสายเอเชียนะคะ อยู่ใกล้กับ SCG บุญถาวรนะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ นี่ที่คุณผู้ชมคุณลูกค้าเห็นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลับเฮาส์ของโครงการนะคะ มีคลับเฮาส์ มีฟิตเนสนะคะ มีสระว่ายน้ำนะคะ เพื่อให้บริการคุณลูกค้าในหมู่บ้านนะคะ คลับเฮาส์ของเราจะอยู่หน้าโครงการเลยนะคะ ในโครงการประกายทองวิวดิเอมเมอรัลนะคะ จะมีบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดนะคะ เพียงแค่ 2 แบบนะคะ มีบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวนะคะ แล้วก็บ้านแฝด บ้านแฝดนี้ก็เป็นแบบสไตล์บ้านเดี่ยว บอกเลยว่าโครงการนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีบ้านเพียงแค่ 90 หลังเท่านั้นนะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว และบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะ น่าอยู่มากๆนะคะ นี่นะคะ เป็นคลับเฮาส์ของโครงการนะคะ เดี๋ยวพี่กุ๋ยจะเอาภาพมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ โครงการบ้านประกายทองวิวดิเอมเมอรัลนะคะ อยู่ติดถนนสายเอเชียติดกับ SCG บุญถาวรนะคะ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เป็นทำเลที่ดีที่สุดอีกหนึ่งโครงการนะคะ ตอนนี้นะคะ โครงการบ้านประกายทองวิวดิเอมเมอรัลนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำรั้วโครงการ แล้วก็สาธารณูปโภคในโครงการก็เสร็จเกือบ 100% แล้วนะคะ แล้วก็กำลังขึ้นบ้านตัวอย่าง ขึ้นบ้านตัวอย่างบ้านแฝด บ้านตัวอย่างบ้านเดี่ยวนะคะ ให้คุณลูกค้าให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ได้ชมกันนะคะ ในโครงการนี้มีคนสนใจมากเลยนะคะ มีลูกค้ามาจองกันมากมายแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับบ้านเดี่ยวนะคะ ราคาเริ่มต้น 5 ล้านกว่า บ้านแฝดราคาเริ่มต้น 5 ล้านกว่า ฟรีนะคะเฟอร์นิเจอร์ 400,000 บาท ฟรีเฟอร์นิเจอร์ 400,000 บาท ถ้าจองทันภายในเดือนนี้ พฤศจิกายน 64 นะคะ พิเศษนะคะ ทองคำแท่งอีก 2 บาทนะคะ มาจองให้ทันนะ